ฉันจะโดนเฉ่งแน่เลย
ทำไมอ่ะแกทำไม่ดีเหรอ
ฉันทำไม่ดีฉันวิ่งมาด้วยความรวดเร็ว
อ่ะ
ตอนนั้นมาที่สามใช่ฉันตาม
อ๋อ
แล้วแก๊งไหนวะน่ะ
อ้าวใครครับนั่น
แล้วไม่ใช่แก๊งเราแล้วมันแก๊งไหนวะน่ะ
แก๊งไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่เพนใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่เป็น
เออ
เพิ่งตมเข้ามาบอกว่าคนเยอะเกินเข้าไม่ได้เลย
อ๋อ
เอาแล้วพวกไหน
บ้าน
น้องตมไปตั้งนานแล้ว
ถ้างั้นคนอื่นอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนแรกคิดว่าวูฟเว้ยตอนแรกสุดอะ
เฮ้ยวูฟอะแค่คนมาคุยด้วยวูฟพิมพ์มาว่าวูฟเยี่ยวจะลาดแล้วอะ
โอ้โห ปวดหัวจริง
แค่ดัดลำคอก็เหนื่อยแล้วครับ
แต่ที่บอกไปบอกไปแค่3คนนะก็คือเนี่ย3คนแล้วไม่ได้ทำทั้ง3คนเลย
ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันตลอด
คือเชียร์ครับเชียร์อยู่ข้าง
รถคันเดียว
สีแดงน่าจะไปพลาดตรงว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำแบบสู้เขาไม่ได้เลย
ต้องว่าแบบอันนี้
โต
อะไรอ่ะ
อะถูกอะถูก
ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นกันสนุกสนุก
ว่าบอกแล้วว่าถ้าว่าลงอะว่าสภาพอย่างเงี้ย ว่าเลยไม่ไปไง
ไม่พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วไม่เป็นไร
ชิกหมาชิกหมา
สนุกสนุก
พวกลือไม่ต้องเศร้าหรอกลองมาเป็นพวกว่าลือเศร้ากว่า
ทำไมอะ
ชิกมังเสียง
ๆมันหวาดเสียวนะครับ
ไปหมกเลยกูกลัวชิบหายเลย ไม่รู้ว่าจะจมกองตีนตรงนั้นนะเปล่า
แค่เข้าไปก็บอกแล้วว่าออกไปห่างๆนะครับ
เดินเข้าไปอีบอกออกไปห่างๆออกไปห่าง
สวัสดีปอน
วันนี้ทีตีอาวุธของใครเอ่ยของอิงเหรอ
ใช่จริงครับ
เอาอะไรสมุไรเลยไหม
พี่อิงบอกจะตี30 ที
คาต้าเงินแดง
ไม่ทันเก็บของไม่ทัน
ไปหยิบเมืองแรงให้แป๊บ
นี่
รอที
อิงขอรับผิดชอบได้ไหม
รับผิดชอบเลย
นี่ยัง
คือจริงๆมันจะได้ที่สามไงแต่ว่าอิงอ่ะไม่รู้ว่ากินยา2 ขวดแล้วมันจะนอน
จริง ๆ ที่สองด้วยพี่อิง
แล้วรับผิดชอบยังไง
ที่สามเพราะว่าพี่วิ่งตามสูตรดำมันวิ่งตามเขาไม่ทันรับผิดชอบด้วยอิงเดี๋ยวอิงเอาเงิน
ที่สองไงเพราะผมวิ่งผิดทางไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่หนูจะยัดเข้าแก๊ง30,000เขาบอกที่สามได้30,000
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ 15,000ก็ได้
ให้หนูให้เลยอะเป่ากระเป๋าอะไรคะ
จริงพี่ขับแซงไอ้นี่มานะขับแซงสูตรดำมานะ
พี่เอฟกระเป๋า
ไม่รู้สูตรดำเขามาที่สอง
ไข่วะดะ
ใช่ใช่ข้อที่สอง
618
ผมวิ่งผิดทางผิดที่ผมด้วยเลยผมวิ่ง
สนุกไหมไปแข่งกัน
สามัคคีคือพัง สนุกสนุกขำ
พลาดทุกงานเลยยัดแม่
แต่วิ่งพลาดเยอะเหมือนกันเนาะไม่งั้นเราน่าจะได้อยู่อะพี่ว่าน่าจะได้สักที่สองอะถ้าแบบวิ่งไม่พลาด
ที่สองด้วยพี่
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเราก็พลาดเองเราไม่ได้ไปขับรถชนเขาก็โอเคแล้ว ไม่กล้าใช่ไหม
โอ้ย โอ้โหแค่ให้ไปสกัดก็ยังไม่กล้าแล้วพี่
เออแบบว่าจะแบบไปขัดแบบขวางอุ้ยขับอุ้ยโทษโทษ
โอ้เขาดุกันทุกคนอะไม่กล้าเลยอะ
แต่อยากรู้ว่าใครวะแม่งขับแบบตายกันหมดเลย
จริงๆเขาถ่ายทอดสดนะมันเห็นชื่อบนทุกคนเลย
อ้าวเหรอ
แฟนต้าถึงไม่กล้าทำอะไรเลย
ผมแค่เชียร์
มันเห็นหมกเลยบงหัวว่าเป็นใครอะ
เยี่ยมไปเลยนะ
เนื้อหมูสไลด์โอ้โหขึ้นราคาวะ
เอาเออว่ะเราลืมไปเปลี่ยน
ลืม
มูดแดง สวัสดีสู้ๆนะครับพีเอฟขอบคุณนะครับขอบคุณปัญญานะฮะ
มีคนผมเลยให้เบอร์พีเอฟไปไม่รู้เขาทักมายัง
ใช่คนที่พิมพ์ผิดผิดถูกถูกหมดนะ
ถามว่าสายค้ายามันค้าได้ทุกเกมมะเปล่า
ก็บางเขาถามหาพี่ว่าเข้ามาเรื่องที่ว่าไปอุ้มกันมาเมื่อวานเนี้ยเขาจะมาขอคำ
อ๋อเดี๋ยวไอ้พวกสูตรลายมันจะมาขอขมานะไอโอซาก้า
ขอเข้ามาเลยวะ
ใช่
แล้วเมื่อเย็นมีเรื่องด้วย
ใช่
ไอซีมอนเอาอีกแล้ว
อ่ะมันยังไม่ไปเกิดชาติอื่นอีกเหรอ
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็งงว่ามันตายไปแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่ได้ไง
มันงอก แล้วมันอันนี้ด้วยนี่มันรู้ดักแชทเนี่ยบอกนายกยังไงไอเรื่องเก่าอ่ะยังไม่เคลียร์เลยนะ
คือจริงๆเรื่องมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกที่ของชองอ่ะแต่ว่าไอซีมอนอ่ะมันทำให้ใหญ่ ก็เรื่องไอซีมอนนี่คือก็ปล่อยมันไป
ซีมอนสุดท้ายมันจบยังไง
จริงมันก็ไม่ได้จบดีหรอกพี่คือซีมอน
เหลี่ยมนะ
มันก็แบบมันก็ไม่ยอมพูดเลย
มันเหลี่ยมพี่
มันไม่พูดเลยคือเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้น้องเอาหายไปไหนวะอ๋อชองไปแล้วใช่ไหมคือชองมันไปทำไม้พี่แล้วไอ้มันมีคนคนนึง
กูไม่ได้เชื่อเขาฟังระเบิด
อะไรเงี้ยแล้วก็มาฟาดโดนน้องแล้วน้องก็เลยขอค่ารักษาพยาบาลเขาให้มา60น้องเลยบอกว่าแบบมันไม่พอขออีก40ได้ไหมแล้วคราวนี้เขาก็บอกเขาไม่มีคราวนี้ชองก็เลยไปคุยกับเพื่อนเขาเขามากับเพื่อนไงก็เลยบอกว่าคุณยืมเพื่อนก่อนได้ไหมแล้วเพื่อนมันก็พูดมาว่าทำไมต้องให้ก็ไอ้เพื่อนมันก็คือซิมอนนั่นแหละแล้วคราวนี้น้องมันก็เลยแบบเขาพูดไม่ดีก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะอิงไปทำไม้พอดีแล้วก็พวกแบ็คพวกอะไรเงี้ยก็ไปหาน้องด้วยอะไรเงี้ยอิงก็เลยไปถามว่าแบบชื่ออะไรพออิงไปถามคนที่ตีว่าชื่ออะไรไอ้ซิมอนมันก็บอกว่าแบบว่าเงียบไว้อย่าบอกอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไม่พูดนะแต่ว่าอิงไปถามไอ้คนที่ตีอ่ะมันเลยบอกชื่อมาว่าชื่อซิมอนนั่นอะคือมึนอ่ะคือมันมึนอ่ะมันน่าโดน
น่ามึนแล้วเหลี่ยม
อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
จริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากไอ้คนที่มันให้มา60เว้ยจริงมันควรจะให้ได้เยอะกว่านั้นโอนก็ได้คือตัวเองก็พลาดตีมาหยิบออกมาเล่นเองแล้วต้องรับผิดชอบให้เรียบร้อยให้มันจบ
หิว
เด็กด้วยปะหรือไง ไอ้คนที่มันตี
ไม่รู้แบ็คก็แบ็คว่าเด็กปะ
เขาเมยอยู่ครับสั่งข้าว
เอาเหรอไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจมันก็ไม่ดูเด็กมากอ่ะพี่
มันต้องเด็กแหละเพราะไม่งั้นมันคงคิดได้อ่ะ
แต่ว่ามันก็คบกับซิมอนอะเนาะ
ถ้าคบกับซีมอนอ่ะมันก็
ดีๆไม่น่าไปนี่แหละ
คือ
กูเบิกสัก10,000ได้พอ
ให้โอกาสมันละ
ไอ้เรื่องเงิน50,000ผมคุยแล้วนะครับเรื่องเงินแก๊ง
ที่แบบว่าขี้โกหกพูดจาไม่ดีทำอะไรเกรียนๆเป็นเด็กไม่ดีเอาง่ายๆเลยคุมมันไม่อยู่ก็ไล่มันออกโกหกพี่บ่อยมาก
ให้คนอื่นแบบพูดจาไม่ดี
เหลี่ยม
ไม่รู้มันอาจจะเป็นแบบว่าเด็กประเภทเดียวกันหรือเปล่าที่อยู่ด้วยกันไม่แน่ใจคงนิสัยคล้ายๆกันอย่าง
ก็ปล่อยมัน
อายาลานี่มันอยู่ไหนมันไปแล้ว
หายไปเลย
ก็ปล่อยมันไปก่อนไว้ถ้ามันทำอะไรที่มันรุนแรงแล้วค่อยว่า
เอาจริงพี่ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันสักเท่าไหร่เว้ยไอเด็ก
มันชอบมายุ่ง มันเหมือนแบบจาก
หมอดูด้วยนะระวัง
ใช่มันทั้งหมอดูมันทั้งอะไรเยอะมากเลย
รู้หมด
จริงพี่สามารถแจ้งนายกได้นะกับไอเด็กคนนี้แต่พี่อยากปล่อยมันไปก่อนหลายเรื่องแล้วไอเด็กคนนี้สามารถแจ้งได้นะให้แบบออกจากประเทศเลยมีหลักฐานเยอะมากเลยแต่ว่าช่างแม่ง
หมอดูยันเมืองอื่นนะพี่
โอเคครับมีเรื่องอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
ปีวุฒิ
เอาของให้พี่
ใครที่เจ้าของให้มาตู้เลยครับ
ตอนนี้ที่ยืนกันนี่เหม่อกันโนอาอาโน
ครับผม
วูฟอะวูฟอยู่ไหน
นู่นครับนู่น
วูฟแล้วคนนั้นไปไหนอะพาคินอะไส้กรอกพาคิน
โอ้ย
กำหมัดแล้วนะ
ออกแล้วมั้ง
ออกไปไหน
เหมือนเขาทะเลาะกับแฟนเหมือนทะเลาะกันหนักเลย
แล้วเป็นไง
ใช่ใช่น่าจะออกไปสักพักเลยแหละ
ออกเมือง
ใช่ใช่
เพิ่งทะเลาะกันเหรอ
ได้กันโอ้ย 3-4 วันมาแล้วนะกับไอเนี้ยช่าง
อ๋อช่าง
ใช่ช่าง
เอวา
ในเมืองนั่นแหละ
เขาเข้ามาเอวาเนี่ยผมคุยเห็นวันผมคุยกับเอวาอยู่
ใช่ ใช่
ที่ชิงธง
นั่นแหละครับคนนั้นแหละเขาคบกันอยู่
อ๋อแล้วบอกเลิกกันแล้วอะไรว่า
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคบก็งงกับเขาเหมือนกัน
ผมถามเอวาอยู่นะว่ามันเป็นอะไรกันเขาบอกว่าก็ไอ้ภาคีมันหึงหวงเกินไปมันไม่เข้าใจอะไรนั่นแหละ
ผมเลยไม่อยากยุ่ง
แล้วเขาก็บอกว่าภาคีเขาเปลี่ยนแนวแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนแนวเอาเจ๊โบ
<laughs>
หยอก
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ <laughs> ภาคินแล้วภาคินเขาได้ทำผลงานให้คุณไหม
เดี๋ยวผลงานครับ
เฮ้ย
ไม่เขาได้ฟาร์มอะไรแบบอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นแก๊งเลย
เขาไม่ค่อยว่างอ่ะผมว่าเขาไม่ค่อยว่างช่วงเช้าคือไม่ได้เข้ามาบ่อยขนาดว่าเช้าถึงเย็น
ใครมีข้าวมีกระหล่ำไปขายเลยนะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่อยากขายอ่ะเพราะว่าไม่มี
โอ้โหผมหมดแล้วเมื่อวานเกลี้ยง
ไม่อยากขายอ่ะ
14เกลี้ยงหมดแล้ว
ส่วนไม่อยากขายอ่ะเพราะว่าไม่มีทำไมอ่ะ <laughs> เดินวนเดินวนสามรอบเผาเลยไหมล่ะ <laughs> ไอ้ยีนี่วน ไอเวน
เปิดหาตัวตั้งเยอะได้มา3 ใบ
เอาแล้วอิงเอาแล้วอิงตีแล้วเอายัง
วางข้าวกระหล่ำแล้วก็เห็ดกระหอยนี่ก็ขึ้นนะ
คือลองดูตรงกระหล่ำมันมี-10อ่ะแสดงว่ากระหล่ำน่าจะสูงถึง70ได้เลย
น่าจะราคาเมื่อกี้นะ
พร้อมแล้ว
อาซี
อุชายันอาซี
ใช่เหรอเมื่อกี้กระหล่ำฮะไอ้กระหล่ำ70เลยเหรอ
มันต้องมีติดแล้ว
อาซีนี้จงสถิตอยู่ที่ไม้กอล์ฟ
อยากเลียไม้กอล์ฟว่ะ
ไม้ก็ละลอบลอบ
ไม้กอล์ฟแห่งวิญญาณ
ไปหาหมอ
พี่พีท
ติดติดแผ่นตีอาวุธ
ไป
ติดแล้วติดแล้ว
ถ้าติดจะไม่ฟื้น
เงาเอา
มันไม่พออีกแล้ว
ของขาด
ไม้ไหมพี่
ใครผ่านน้ำไปใกล้ๆตัวหน่อย
แหลกเกียร์ไม่ก๊อปว่ะ
อยากเลียไม้กอล์ฟว่ะวิญญาณนะอาซีจงสถิตอยู่ที่ไม้กอล์ฟนี้ ว้า ไปหมดแล้วสมอง
วิญญาณอาฆาตแล้วน่ะ
วิญญาณอาฆาต ไม่ยอมตายใช่ไหมเหรียญที่3
สุรามีระยะพิชประมาณ
มาแล้วว่ะมา
แล้วว่ะพระมาแล้วว่ะ
มาแล้ว เป็นความสวย
กี่ทีอะ
เห็นราคาแล้ว
มันต้องมีบางมุมอันนี้ทีที่4ครับ
ดู
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยมาเฉยวะ มาจนป่านนี้
เสียเบิกตังค์เล่นคาสิโนหน่อย
ไป
รอบที่เท่าไหร่ละ
มาได้แล้ว
อีกกี่เหรียญอะ
ไปอีกน่าจะ2 เหรียญมั้ง
อีก2 เหรียญ
แกลองแกล้งพูดว่าแกไม่ได้อยู่ตรงนี้ดิ
ตัดไฟ
5 ทีตัดไฟ
5 นาทีครับ
3 ทีแล้วก่อนหน้านี้
อ๋อก่อนหน้านี้เหรอก่อนหน้านี้ไม่นับดิ
โอ้
น่าจะครั้งสุดท้ายแล้ว
ประมาณ30
พรุ่งนี้แฟนต้าไม่อยู่อ่ะใครอยู่ก็ตีก่อนข้ามแฟนต้าไปเลย
เอาแกไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้มีธุระนอกเมืองอ่ะ
โอ้
ใช่
ไปถอนไปถอน
ปวดหัว
คือไปกับ
ไปถอนไปถอน
ไม่ได้ไปกับ
ไปเก็บรถ
อาตายหายเนี่ย นะ
อะไร
ตายซะ
พากูไปหาหมอ
อันนี้ตี
ใครพาไป
เดี๋ยว
เหรียญ
แบกลงไปที่ไหนก็ได้
มานานยังน้องเอฟ
เก็บรถ
รถครับผม
มา55 นาทีแล้วครับ
โดนค่าปรับไป4 ใบ
เฮ้ย
กันเถอะมีรถปะไม่มีใครมีรถอ่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้ยวิ่งสาวเลยปวด แตกแน่หนูแตกแน่
เอาลงทางดีๆอุ้มไหมอุ้มไหม
ลงทางลัด
ไปแล้ว
บอกแก๊ปแม่งจับด้านได้ด้วย วิ่งเร็วอะอย่าวิ่งเร็ว
กินแล้วพี่กินแล้ว
อันนี้กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่กินแล้ว
ถ้ามันช้า ไป ค่อยวิ่งค่อยกินตรงถนนดีกว่า
นี่ไงไปละ
อ๋อ
ใช่พอดีว่าโผล่ตรงเรเบลก็เลยวิ่งไปหารถ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกกันนะ
ใครเนี่ย
แน่
แน่แน่
เอานายก
อันแน่
ทำเฟี้ยว
หมวกกลับด้านได้ด้วยนะ
ใช่ผมลองแล้วผมลองแล้วเนี่ยกลับด้าน
ใช่ไหม
มันทำยังไงอ่ะ
ทำมือรูปตัว C C ค้าง
เอาไปทำไมไม่มีรถอ่ะครับ
อ๋อก็เพิ่งตอมอเข้ามา
อ๋อ
รถหาย
โลอะโลแบ็ก
อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นอะไรไม่รู้
พี่เป็นหนึ่งนะ
ประตูจับเด็ก
มีคนติดพี่
ไปไหนนี่
มีคนติดอ่ะแม็กติด
เอาเหรอ ไปไปไป
แต่ไม่เจอตัวมันนะ
เฮ้ยเสียงอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง
ครับ
ครับผม
โหนู่นมา
อ๋อหายไปไหนวะนะ
ว้าว
เสียงอยู่
ขอบคุณเวลาที่ดิน คนขับโดยกัญชา ต้องเบิกรถใหม่ปะเนี่ย
ใช่
อ๋องั้นไปทะเลทรายนะ
ไปโปรติโตเบย์ก็ได้ไป
อืม
ส่วนรถคันนี้เดี๋ยวต้องทิ้ง
ทิ้งน้ำอืม
อ่ะ
เสียงแต่โอ้โห
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย What What the fuck ไอ้กูคันเร่ง กูปลดเข็มขัดนิรภัยเฉยเลย มือไปโดนเข็มขัดนิรภัยแล้วมันคันเร่งค้างไอ้เหี้ยเอ้ยกูปวดหัวเลย เหตุเกิดจากความเหงา
จะรอดอยู่แล้ว
เอฟอ่ะ
เอาแล้วพี่เปียบเนี่ย
จะล่วงลงมาตรงนี้เหมือนกันแน่เลย
มามามา
ไหนพี่เอฟพี่เอฟ
ขึ้นมาขึ้นมาสงสัยตกอยู่นี่นี่เจอแล้วเยอะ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 เออแตก
เอาแตกกันหมดเลยเอาทีนี้ โอ้
โอ้โห
โอ้
หัวใช่ไหม
โอ้โอ้อ้าวหาย
โอ้ยไหลมันไหลมันไหลคุณแตกนะคุณแตกนะมันไหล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 แตกหมด
สี่ศพครับ
กูรอชีวิตคนเดียว
ไม่น่าปลดเข็มขัดนิรภัยเลย แล้วมันคันเร่งค้างอ่ะ
ทำอะไรวะเนี่ย
ไปล่างโดคุณแม็ก
ครับผม
คุณเห็นไหมน่ะน่ะอยู่ซ้ายมือเห็นไหมเห็นไหมซ้ายมือ
ไม่น่าดูดเยอะเลยถือบ้องไว้ด้วย
อยู่ตีนเขาเห็นไหม
มีใครรอดบ้างเนี่ย รอดสองใช่ไหมแตกสองแตกสาม
แตกสามพี่เอ้ยแตกสี่แตกสี่
ไอ้โง่ ไอ้ควาย
อย่างชอบ
โอ้สังหารหมู่
ไม่น่าเลย น่าจะเอะใจตั้งแต่มันเป็นคนขับแล้ว
โอ้น่าจะเอตั้งแต่ถือบ้องแล้วเนี่ยจริงๆน่าจะไม่มีใครกดเรียก
ไอ้โง่
เรียกเลยค่ะ
ไม่น่าปลดเข็มขัดนิรภัยเลยมันค้างเลย คิดแตกได้ไงคิด
โดนรถเหยียบพี่
รถสไลด์มาทับ
จะรถสไลด์สไลด์หนอนนะ
เจ๊หนอนมาเลย
ขึ้นรถปุ๊บแล้วลงรถไงแล้วรถมาสไลด์ลงมาทับ
ทำไมพี่เอฟขับรถอย่างเงี้ยพี่
ทีหลังจะไม่ฝากชีวิตไว้กับมันแหละ
พี่เอฟใช่ไหม
แล้วทำไมให้มันขับผมไม่เข้าใจคน
มันขึ้นไปขับรถมันขึ้นไปนั่งเล่นก่อน
โอ้
อยากลองมันอยากลอง จึงอยากลองบุหรี่
เก็บตังค์ยังครับหมอ
จึงอยาก
คนใส่หมวกแดงเลยครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
หมวกแดงคนเดียวเลยครับหมอ
โหกี่บาทวะเนี่ย
เอาให้มันหมดตัวเลยฮะ
เออให้มันหมดตัวเลยฮะ
2,000ค่ะ
เฮ้ย2,000
เฮ้ย2,000เองชิวๆ
ขอ200เนี่ยใครยืม200เนี่ยตอนเนี้ย
หมอชื่ออะไรคะเนี่ย
มา
โอนดิโอนไว
หมอแอเรียมีแฟนยังคะ
ยังไม่มีแฟน
เฮ้ยยังไม่มีแฟน
อุ้ยอย่างนี้ผมก็มีสิทธิ์สิครับเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เซฟบอลเปล่าอะไรพี่
63
ใช่ไหมครับคุณหมอ มีสิทธิ์ไหมครับ
มีสิทธิ์อะไรจะไปบอกว่ารัก หมอเลขอะไร
59
ครับ
ขอบคุณมากครับ
หมอมาไงอะ
ขับรถมาค่ะ
เอาโอ้โหทำไมเดินกระเพก
หมอ ลงเขามาค่ะ
อ้าวหมอ
มา step เดียวกันหรือเปล่า
ฉีดยา
มาตอนนี้ผมขับเอง
โอ้
ครับพี่ขับใครขับกันแล้ว หมอหมอหมอ หมอจะไม่ฉีดยาอีกคนนึงเลยหมอ
เอาเหรอคะ
อ้าวหมอลืมอีกนู่นอะผู้หญิงอะครับ
อ๋ออีอะไรคะเนี่ย
หมอน่าจะง่วงดูแล้วนะ
รถคันนี้มันอึดจังอะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ขับอยู่แล้วพี่แซมบอลขับอยู่แล้ว อย่าลืมคาดเข็มขัดเด้อ
ครับ
ขาดแล้ว
ใครขับ
พี่แซมมอนครับ
อีกแล้วโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมวันนี้เฉยแล้วหมอกลับไงอะพี่ไปรับไหมล่ะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยให้ไหล
จ้าอยากดู
ฮะ
ชอบปะดิ
ใคร
คนเมื่อกี้ น่ารักนะ
เสียงน่ารักจัดเลย
เจี๊ยบสนใจอ่ะ
จังหวะนี้กูใครก็ได้
เฮ้ย มันหิว
หยอก
เฮ้ย สวัสดีเจ้าพ่อเซียนทั้งหลาย
เอ้ากูป๊อก82เด้งกูแพ้
สเตทครับสเตท
มัน
โอ้ยมีคนสเตทว่ะ
ใช่เหรอ
สเตทครับสเตท
มีคนสเตท
ได้เท่าไหร่
ได้มา3,000
ยิ้มที่หมดถูก
อิงที่มาติด ลอตเตอรี่งวดที่แล้วกูไม่ถูกสักใบเลยเหรอวะ
เอาหมดนี่ไปเลย
มา ป๊อกเก้า ว้าว กูรอดตัวละ โอ้โห
นับแต้มซะด้วย
ไอสัตว์เด็ดเก้ป๊อกเก้าป๊อกเก้าป๊อกเก้า
จะมือตกจริงปะเนี่ย
ผมหมดไป
ตกอยู่นะมันสเตทมันอะไรของมันอยู่นะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ดูอยู่
โอ้ขาเต็มอีกแล้วโอ้หงุดหงิดมาก
โอ้โห
เกินเป็นส่วนเกินอีกแล้ว
โอ้โหเจ็ดแต้มยังอยู่ในชีวิตนี้
เสมอ
ว้าเจ็ดแต้ม
โอ้
เสร็จ
ใช่อย่างนี้
โอ้โหหกแต้มสองเด้งอยู่ดีไหมต้องอยู่อ่ะ ช่วยได้อ้าวเจ้านับคะแนนนานเกิน โอ้โหเสมอเชย
โอ้เฮียสเตทโอ้5,000
โอ้โห
โอ้
หมดเลย
เห็นไหม
สเตทฟัด
แล้วให้พักก่อน
สเตทฟัด
สองรอบแล้วนะมันสเตทสองรอบแล้วนะ
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
ผมพอแล้ว
เหี้ยโคตรโหดอะตอนนี้
พอแล้วผมพอแล้ว
แทงสวน
พี่สวนสวนนะพี่สวนนะ
เจ้าสเตทสเตทฝัดด้วย สวยมาให้ป๊อกเก้าว่ะตัวนี้ โอ้โหบอดสนิทสิทธิสหายหกแต้มยังอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้สเตท โดนสเตทไอ้เหี้ยตอนนี้สเตท นี่กูก็ลง500ไอ้เหี้ย แบ็คโดนสเตท
ผมโดนสเตทตอนนี้เนี่ยสองรอบ
ผมว่าต้องพักแล้วผมว่าต้องพักแล้วแหละ
พักก่อน
เจ้ามือน่าจะขึ้นแล้วตอนนั้น
พักก่อน
มันแบบมันห้าม
แทงเสีย แทงเสีย
นี่
เอาเดี๋ยว โอ้เรียบร้อยกูโดนเต็มๆเลย
กูแตก
โอ้โห มันป๊อกเก้าเหรอ
ใช่
เรียบร้อยอิง
ทำไมวันนี้รู้สึกช็อก
คิดขอ200ดิเล่นต้น
โอ้สเตทโอ้โห
อุ้ย
โดนสเตท
อุ้ย
ไม่เล่นแล้ว
อุ้ยกูโดน
สเตท
กูลงไป400 2,934
1,500
ลงไป400โดน2,000เลย
กูติดลบ
สเตท โอ้ ไปเถอะ
โอเคนะผู้ชมครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์หรือคอมเมนต์ให้ใจใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ พบใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ